ตอน verb เติม ed ออกเสียงอย่างไร และออกได้กี่แบบ ภาษาอังกฤษเวลาเราเล่าถึงอดีตคำกริยาก็จะต้องอยู่ในรูปอดีต ซึ่งส่วนมากจะเติม ed คำถามคือออกเสียงอย่างไร คำเหล่านี้เป็น verb เติม ed หมด แต่ว่าออกเสียงแตกต่างได้ถึง 3 แบบ คือเสียง d เสียง t และเสียง it แล้วจะรู้ได้ยังไง ครูจะบอกหลักแค่หนึ่งอย่าง มันขึ้นอยู่กับเสียงท้ายของ verb ตัวนั้นค่ะ หมายความว่าถ้า verb ตัวนี้ลงท้ายด้วยเสียงอะไร จะเป็นตัวกำหนดเองว่า ed ที่ออกจะเป็นเสียง d t หรือ it กลุ่มแรกเติม ed แล้วออกเสียงเป็น d พวกนี้เป็น verb ที่ไม่มีตัวสะกด เหมือนกับคำว่า play อย่างเงี้ย เป็นเสียง a เฉยๆ แล้วไม่มีตัวสะกดปิดท้าย แล้วยังมีอีกที่มีตัวสะกด แต่ว่าพอออกเสียงท้ายลำคอจะสั่น เรียกว่า voiced consonants เอาง่ายๆนะ ก็คือคำต่างๆ ที่เสียงท้ายมันจะเป็นประมาณเนี้ย b b g g j j l l m m n n ng ng v v หรือ z z แต่ว่า verb ลงเสียงท้าย d เป็นตัวยกเว้น อันนี้พักไว้ก่อน ดูตัวอย่างเดิมของเรา play เป็นเสียงเปิดไม่มีตัวสะกดท้าย เติม ed ก็เป็น played drag ลงท้าย g เติม ed ก็เป็น dragged turn เสียง n เติม ed เข้าไปก็เป็น turned change เสียง j เติมแค่ d ก็เป็น changed กลุ่มที่ 2 ออกเสียงตรง ed เป็นเสียง t อันนี้เนี่ยมีเสียงท้ายแต่ออกเสียงเป็นแบบคอไม่สั่น เรียกว่า voiceless consonants เอาง่ายๆก็คือว่าเวลาออกเสียงเนี่ยลมมันจะพ่นจากริมฝีปากเรามากหน่อย เช่นคำที่ลงท้ายด้วยเสียง f f k k p p s s sh sh เสียง sh หรือ ch ch เสียงท้าย ch แต่ verb ที่ลงเสียงท้าย t เป็นตัวยกเว้น ยกยอดไปคุยกลุ่มหน้า สรุปว่าถ้า verb เป็นเสียงที่พ่นลมออกมาอย่างนี้แล้วเนี่ยพอเติม ed เราจะพ่นลมตามออกไปทันที ก็คือ t เช่น click พอมัน k k ออกมาแล้วเติม ed เนี่ยมันก็ต้องพ่นกันต่อไปเลยเป็น clicked stop ก็เป็น stopped miss เป็น missed wash เป็น washed กลุ่มสุดท้ายออก ed เป็นเสียง ed เป็น verb ที่ลงท้ายด้วยเสียง d หรือ t ที่เราละไว้นี่ละค่ะ วิธีจำนะ ก็ในเมื่อเสียงเดิมมันออกเป็น d หรือ t ในตอนท้ายอยู่แล้ว ถ้าเติม ed แล้วมาออกเป็น d หรือ t อีก มันก็จะกลายเป็น d d t t ไม่เป็นธรรมชาตินะ ต้องเอื้อนเสียงออกไปเลยเป็น id เช่น end ออกเป็น ended ก็ตลกไปใช่ไหม เขาก็เลยออกเป็นธรรมชาติเป็น ended flood ก็ต้องเป็น flooded want เป็น wanted หรือ wanted delete ก็ deleted หรือ deleted อ่านออกเสียงรวมกันอีกทีหนึ่ง ครั้งแรกไม่มี ed ต่อมาเป็นรูปที่มี ed ออกเสียงตามนะ play played drag dragged turn turned change changed click clicked stop stopped miss missed wash washed end ended flood flooded want wanted หรือ wanted delete deleted หรือ deleted เอาล่ะ เข้าใจแล้วนะคะว่า verb เติม ed ออกเสียงได้ถึง 3 แบบ และเสียงท้ายของ verb ตัวนั้น เป็นตัวกำหนดว่าจะต้องออกเสียง ed อย่างไร บ๊ายบายค่ะ